ทักษะการเป็นภรรยาที่ทรงพลังสามีเชื่อฟังโดยที่เราไม่ต้องใช้คำสั่งหลายครั้งนะคะที่ครูอ้อเจอเคสมาไม่น้อยค่ะหลายร้อยเคสเลยที่มักจะบ่นว่าครูคะหนูพูดอะไรสามีไม่ฟังค่ะครูคะหนูเป็นตัวเล็กตัวน้อยในครอบครัวหนูไม่มีอำนาจอะไรค่ะสามีมีรายได้มากกว่าข่มหนูทุกอย่างเลยค่ะแต่สิ่งที่คุณต้องรู้นะคะคุณสามารถที่จะเป็นภรรยาทรงพลังได้แม้ว่าสามีจะมีรายได้มากกว่ามียศถาบรรดาศักดิ์อะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่มากกว่าตัวเราอะค่ะแต่สิ่งหนึ่งอะค่ะที่ผู้ชายส่วนใหญ่มักจะไม่เลือกทำและเท่านี้เราทำก่อนนะคะเราจะเป็นคนที่ถือไพ่เหนือกว่าสามีนั่นก็คือการที่ตัวเราอะค่ะระเบิดขีดศักยภาพตัวเราเนี่ยออกมาอยู่บนออนไลน์ค่ะในการเอาหน้าของตัวเราเนี่ยออกมาเพราะสิ่งนี้มันคือการสร้างอิทธิพลสร้างเกียรติให้กับตัวเราแบบมั่นคงสิ่งนี้นะคะจะต่อยอดไปจนถึงการสร้างธุรกิจได้แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงโดยที่คุณไม่ต้องใช้เงินเก็บหรือว่าลงทุนเป็นมูลค่าหลากหลายหมื่นหลายแสนคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเงินไปถลุงแบบนั้นพอยุคนี้นะคะในสมัยแล้วกับการที่เราต้องไปกู้เงินจำนวนหลายล้านบาทเพื่อมาลงทุนในสิ่งที่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้กำไรกลับคืนมาเมื่อไหร่แต่การที่วันนี้ค่ะเราเอาต้นทุนตัวเราระเบิดขีดศักยภาพแล้วมาพัฒนาเป็น product หรือต่อยอดเป็นธุรกิจออนไลน์ได้ run ได้แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยแหละค่ะซึ่งจะเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเราสิ่งนี้ว่าค่ะคุณไม่จำเป็นจะต้องไปลองผิดลองถูกคุณจำเป็นที่จะต้อง copy model คนที่เขาเคยทำแล้วประสบความสำเร็จคนที่เขาทำแล้ว success นะคะได้แบบทันทีคุณสามารถมาเรียนเจาะลึกกับครูอ้อได้ในคลาส private group coaching ค่ะซึ่งในคลาสเลยนะคะครูอ้อจะเจาะลึกทั้งการที่เอาตัวเองมาปั้นเป็น branding ระเบิดศักยภาพตัวเองอะค่ะมาปั้นเป็นธุรกิจเงินล้านแบบที่ไม่ต้องลองผิดลองถูกค่ะและการบริหารหลังบ้านยังไงให้สามีเกิดความเคารพและอยากสนับสนุนเราค่ะซึ่งสิ่งนี้จำเป็นมากที่มันจะต้องผนวกไปทั้งคู่ค่ะเพราะยุคนี้เราสามารถที่จะ lucky in game lucky in love ได้ไปพร้อมๆกันหมดยุคแล้วที่เรามัวแต่เอาธุรกิจมานั่งเฝ้าธุรกิจแบบออฟไลน์หรือการที่ lucky แค่ in game อย่างเดียวแต่หลังบ้านครอบครัวมีปัญหาแบบนี้ไม่เลยค่ะซึ่งครูอ้อมมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการบริหารจัดการชีวิตคู่ให้ perfect ค่ะแล้วเรามาเจอกันในคลาสนี้ค่ะ